คุณยังใช้ไม้แขวนกางเก็บแบบประกิตอยู่หรือเปล่า รีบโยนทิ้งลองไม้แขวนกางเกงพับได้รุ่นอัปเกรดใหม่นี้สิ เนื่องจากคุณภรรยาซื้อไม้แขวนกางเกงวิเศษนี้กางเกงไม่ยับอีกแล้ว ตู้เสื้อผ้าที่บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยและเก็บเสื้อผ้าได้มากกว่าเดิมถึง ห้า เท่า ไม่เพียงแค่ไม่กินพื้นที่เท่านั้น แต่ยังสามารถแขวนกางเกงได้ ห้า ตัวในคราวเดียว และไม่ต้องพับกางเกงเพียงแค่แขวนเข้าด้วยกัน คุณสามารถค้นหาสิ่งที่ต้องการสวมใส่ได้ในครั้งเดียว และไม่ต้องคุ้ยหาในตู้อีกต่อไป ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยยับแถมยังหยิบง่ายอีกด้วย ใช้งานแนวนอนและแนวตั้งประหยัดพื้นที่ชิ้นเดียวเท่ากับ ห้า ชิ้นประหยัดพื้นที่ ห้า เท่า ทำจากสแตนเลสอย่างดีไม่เป็นสนิมไม่เสียทรงซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต นับจากนั้นมาตู้เสื้อผ้าก็เป็นระเบียบเรียบร้อยและไม่ต้องคุ้ยกล่องและตู้อีกต่อไปวันนี้โรงงานขายโดยตรง คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อ ราวแขวนกางเกง ห้า in หนึ่ง พับเก็บง่ายประหยัดพื้นที่ตู้เสื้อผ้า ราวแขวนกางเกงมหัศจรรย์อเนกประสงค์ชิ้นเดียวเท่ากับ ห้า ชิ้นประหยัดพื้นที่ ห้า